เอาละตอนนี้ถ้าที่ผมเห็นก็คือว่าตั้งแต่รอบแรกที่เรเน่ดับไฟก็ยังมีไม่มีใครไปไหนนะ ทุกคนก็ยังอยู่ครบแล้วก็อยากรู้จักคุณมากกว่านี้
แล้วยิ่งอยู่กับเขาเขายิ่งแบบโชว์ความน่ารักคือการใส่ใจผู้พูดน่ารักมากๆ
เราลองไปทำความรู้จักผู้ชายคนนี้ในแง่ไลฟ์สไตล์ที่มันไม่เกี่ยวกับเรื่องงานตัวตนของเขาจริงๆเป็นยังไงกันบ้าง ดับไฟได้ทุกเมื่อเลยสาวๆ
ก็มีเรื่องนึงเกี่ยวกับตัวผมเนี่ยคือผมเป็นคน low-tech ค่อนข้างมากนะครับก็เวลาทำงานก็บางทีก็ยังจดในกระดาษอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าถ้าส่วนที่ใช้คอมก็จะใช้เป็นถึงสุดแค่ Word Excel ไอ้พวกโปรแกรมใหม่ๆหลังจากนี้ใช้ไม่ค่อยเป็นแล้ว พวกแอปต่างๆก็ไม่ได้เล่นครับโซเชียลอะไรเงี้ยครับ TikTok ก็ไม่ได้เล่น ไอ จี มีบ้าง Facebook ก็เลิกเล่นไปแล้ว Twitter ก็ไม่ได้เล่น ไม่ได้ฟัง Spotify อะไรเงี้ยยังฟังเป็นวิทยุคลื่นอยู่ เอฟ เอ็ม ก็คือรถแล้วคนชอบแซวว่าแบบเออยังฟังวิทยุอยู่หรออะไรเงี้ยเราก็อ้าวหรอเขาไม่ฟังกันหรออะไรเงี้ยก็เราก็ใช้นะมาตั้งนานแล้วขึ้นร้อยร้อยเจ็ดร้อยห้าจุดห้าอย่างเงี้ยฟัง แต่ถ้าใครอยากจะต่อแบบ Spotify อะไรเงี้ยก็ได้ครับ แต่ผมแค่ไม่ได้ต่อแค่นั้นเองเวลาดู YouTube อ่ะผมไม่ไม่ค่อยได้ดูแบบติดตาม ทั่วไปยูทูบเบอร์อะไรเงี้ยก็จะดูเป็นเรื่องๆว่าเราชอบเรื่องอะไรเรื่องเรื่องรถเงี้ยเราก็จะไปตาม channel เรื่องรถส่วนมากเป็นของต่างชาติอะไรเงี้ยหรือเรื่องนาฬิกาเรื่องวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีอะไรเงี้ยเป็นเรื่องๆไปของไทยนี่จะดูแค่ของน้าเน็กคนเดียวเลยครับ ก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ทุกคนต้องรู้นะครับ คือผมเป็นคนที่ขี้ลืมมากๆเลย เล็กๆน้อยๆวันพรุ่งนี้มีนัดกับคนนี้คนนี้นัดเพื่อนนัดอะไรอาจจะลืมบ้างครับ เรื่องแฟนก็อาจจะเคยลืมครับ เช่นแบบตอนนั้นเคยมีแฟนคนนึงคบมาหลายปีแล้วก็ลืมวันครบรอบปีที่แบบที่ห้าที่หกอะไรเงี้ยครับจำไม่ได้วันเหมือนจะรอดูว่าวันนี้เราจะมีเซอร์ไพรส์มีอะไรให้เขาไหมอะไรเงี้ยเราก็ ก็เจอกันปกติทำปกติทุกอย่างไม่มีอะไรเลย เพราะเราจำไม่ได้ว่าวันนี้มันต้องมี ที่ลืมเนี่ยไม่ได้ไม่ใส่ใจแฟนนะครับ คือเรื่องของตัวเองก็ลืมเหมือนกัน เช่นบางทีเคยมีอยู่บางปีก็ลืมวันเกิดตัวเองเหมือนกันเราก็แบบจนกระทั่งเพื่อนทักมา happy birthday ถึงรู้ว่าเออนี่วันเกิดนี่หว่าอะไรเงี้ยก็ผมอาจจะเป็นคนไม่ได้ลง detail มากอะไรเงี้ยครับ เช่นเอ่ออย่างเรื่องแฟนอาจจะจำได้หลักๆ ชอบกินอะไรอะไรเรื่องไหนที่ไม่ชอบเลยเงี้ยโอเค แต่ถ้า เออแบบดอกไม้โปรดดอกอะไรเนี่ยอาจจะจำไม่ได้เงี้ยครับหรือว่าแบบเจอกันวันแรกใส่เสื้อสีอะไรถ้ามาถามอาจจะจำไม่ได้ อาจจะจำสถานที่ได้นะว่าเจอที่ไหน ฝากถึงสาวๆที่ยังเปิดไฟอยู่นะครับ ลืมอะไรก็ลืมได้ แต่ลืมเธอออกไปจากใจลืมไม่ได้สักทีอย่าเพิ่งปิดไฟกันนะครับ
ดับไฟไปสิบคนหรือยี่สิบคน
ครับ
ก็ถือว่าดีมากเพราะว่าหายไปหนึ่งในสาม
ก็ยังเยอะอยู่ดี อืม
ดูแล้วคุณก็เป็นคนก็ไม่ได้ ไม่ได้โซเชียลจ๋าๆไม่ได้แบบ gadget ไอทีอะไรสักเท่าไหร่
ครับ
ยังมีความสุขในการฟังวิทยุ
ใช่ครับ
แล้วก็ทำงานจดกระดาษ
ครับก็ เพื่อนจะแซวบ่อยครับแบบหูฟังบลูทูธสมัยก่อนผมยังไม่มีเลยเราก็ใช้หูฟังสายเงี้ยเป็นเส้นๆหยิบออกมามันมัดกัน
แล้วเวลาแบบ
พันไปหมดเลยเพื่อนก็เลยหัวเราะก็เลยซื้อซื้อเอ่อซื้อหูทางบลูทูธให้อะไร
คลื่นหายก็ต้องมาพันแขนพันหมุน
อ๋อ
เงี้ยครับใช่
โอเค
แล้วก็ตามเทรนด์ไม่ค่อยทันเท่าไหร่พวกเวลามีมีมตลกอะไรเงี้ยเรื่องอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยรู้เรื่อง
อ๋อเพราะคุณก็คงไม่ได้เสพโซเชียลสักเท่าไหร่นัก
ใช่ครับ
เออด้วยฐานะคุณอย่างเงี้ยผู้หญิงไม่เข้าหาเหรอมาจีบมาอะไรเงี้ย
ผมไม่ถึงขนาดเข้ามาจีบนะครับก็ไม่ได้มีครับ
อืม
ครับก็ไม่ได้มีนะ
ชีวิตคู่ที่ผ่านมาที่มันไม่ประสบความสำเร็จคุณว่าเป็นเพราะอะไรฮะ
โอ้ที่ไม่ประสบความสำเร็จหรอ สมัยก่อนเลยผมอาจจะใส่ใจให้เวลาแฟนน้อยไป
ฮะ
ช่วงที่คนที่คบกันมานานๆนะตอนนั้นก็ เป็นช่วงรอยต่อระหว่างเรียนจบกับเพิ่งเริ่มทำงานแล้วก็โฟกัสเรื่องงานเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยอาจจะไม่ได้
ครับ อืม
take care เขาดีมากก็เลยเขาจะทนไม่ได้ครับ
แต่อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณมีวันนี้ซึ่งลองมาดูซิว่าสิบคนที่เขาดับไฟไปเขาไม่ชอบใจอะไรในความเป็นคุณนะฮะเคที่คุณดับไฟอ่ะ
ที่จริงเขาก็ perfect นะคะ แต่แบบเขาก็ไม่ค่อยเล่นโซเชียล
อืม
หนูก็ไม่ค่อยตอบ แล้วเขาก็ไม่ค่อยมีเวลาคุย หนูก็ไม่ค่อยมีเวลาคุย หนูว่า ไม่รอดแล้วค่ะ
โอเค
<laughs> ไม่มีหรอกค่ะ
อ๋อมันเหมือนคือต่างฝ่ายต่างดูก็ไม่ค่อยสนใจอะไรสักเท่าไหร่
ก็
โอเค อ๋อ โอเคโอเคโอเคอ่ะมีโมเมคุณดับไฟไปฮะ
ก็เรื่องวันเกิดอะค่ะ ปีปีหนึ่งก็คือวันเกิดมีแค่วันเดียว
มันเกิดกันทีเดียวทำไมจะจำไม่ได้
ใช่ใช่ถ้าแบบเราสำคัญกับเขามากจริงๆเขาต้องจำได้ดิ
วันวันครบรอบครับอันนั้นที่จำไม่ได้
วันที่เขาจำไม่ได้คือวันครบรอบวันเกิดแฟนคุณจำได้ไหม
จำได้ครับจำได้
อ่าวันเกิดแฟนจำได้
อ๋อโอเคโอเคเข้าใจได้เข้าใจได้
แต่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ด้านหน้าก็มีดับไฟกันไปหลายคนนะ โอ้โหเด็กกี่คนหนึ่งสองสามสี่ห้า แนททำไมคุณดับไฟอ่ะ
คือหนูอะทำงานเกี่ยวกับโซเชียลไงหนูเป็น influ ใช่ไหม
อืม
มันก็ต้องมีการแบบอัปเดตบางทีหนูก็เอาจริงๆหนูก็ตาม influ คนอื่นไม่ทัน
อืม
หนูก็ต้องการคนที่แบบหนูถามเขาได้ว่าเอออันนี้มันเกิดอะไรขึ้นอันนี้มันทำยังไงบางทีหนูโดนแบบ โดนแกล้งโดนอะไรเงี้ยมันต้องทำยังไงแก้ไขยังไงอย่างเงี้ยอยากได้คนที่แบบให้คำปรึกษาเรื่องนี้ได้แต่ถ้าพี่เขา
อ๋อ
แบบว่าไม่ได้เรื่องนี้ด้วยหนูก็ยิ่งไม่ได้อีก
พี่เขายังใช้หูฟังสายอยู่เลยจะไปทำอะไรเลย
ใช่ พี่เขายังไง small talk อยู่เงี้ยหนูก็ <laughs> มันก็จะกลัวว่ามันจะไม่ทันทั้งคู่ไงคะก็เลยต้องขอปิดก่อนแต่ว่าพี่เขาน่ารักเสียดาย
อ่าเจ้าทรายทำไมคุณปิดไฟล่ะครับ
ก็รู้สึกว่าอย่างหนูเป็นคนที่ใส่ใจทุกเรื่องทุกๆวันเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะให้ความสำคัญแล้ววันครบรอบ ทุกๆอย่างก็จะจำหมดกินข้าวที่ไหนอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอาจจะมีปัญหาแล้วก็จะน้อยใจในอนาคตยังไงก็ไม่น่า ไม่น่าจะรอดเหมือนกัน
อ่า
ค่ะ
เอออันนี้ผมปรึกษาหน่อยวันครบรอบนับวันไหนอ่ะเจอกันครั้งแรก
วันที่คบ
แล้วแล้ววันที่คบนับยังไงอ่ะ
ก็ตั้งแต่วันนั้น
อาจจะเริ่ม
คือคุยกันอย่างเช่นอ่ะสมมติว่าพี่กับเจ้าทรายสมมติยกตัวอย่าง คบกันนะเงี้ยเหรอ
เราเราลองคบกันดูไหมเราลองทำความรู้จักกันมากกว่านี้ไหมอะไรเงี้ยก็ตกลงกันในวันนั้น
แล้วก็ดูปฏิทินกันว่าเรานับวันนี้กันเนาะ
บุ๊กไว้เลย
อ๋อโอเค ผมไม่เคยเข้าใจคำว่าวันครบรอบเลยคือวันที่เจอกันอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผู้หญิงเขาจะเซตให้คุณเองว่าวันไหน มันมันนับไม่ได้ของบอกเลยว่าเจอกันวันแรกเราอาจจะไม่มีการจีบกันก็ได้อะไรเงี้ย
อ๋อ
เรามีหน้าที่จำ
ใช่มีหน้าที่จำอย่างเดียว
แป้ง ทำไมคุณดับไฟ
คือเป็นคนชอบเอ่อแบบ moment พิเศษอะค่ะพวกวันครบรอบวันเกิดการเซอร์ไพรส์อะเราชอบ
อ่ะอย่างคุณนับวันครบรอบยังไง
วันที่เขาขอคบค่ะแบบว่าเป็นแฟนกันนะ คือวันนี้คือ
เรา
คือวันแรกที่เราคบกัน
เพราะว่าในประสบการณ์ของผมอะ เวลาผมมีแฟนมาไม่รู้ตั้งกี่คนนะจนเลิกไปไม่รู้ตั้งกี่คนเนี่ยมันไม่เคยมีจังหวะไหนที่ผมพูดว่า เป็นแฟนกันนะมันก็คบกันเรื่อยมา
น้อยผู้ชายไม่ค่อยพูดหรอกต้องมันอาจจะเป็นวันไหนที่คุณทำอะไรพิเศษให้สักอย่างหนึ่งแล้วเขารู้สึกประทับใจเขาจะนับวันนั้น
อ๋อ วันหนึ่งถ้าเกิดผู้ชายบอกกับเราว่าเออเป็นแฟนกันไหมติ๊งตองวันนั้นเลย โอเคโอเค
พวกหนูสามคนแล้วแหละ
เนี่ย
หนูอยากขายของ
ต่างนะ
วันนี้หนูอยากขายของมาก
คุณเปิดไฟกันหมดเลยนะเอาจริง
ใช่ไม่ข้อแตกต่างของชัญญะก็คือชัญญะจะนับตั้งแต่วันที่ชอบเลยเหมือนวันนี้เราเจอกันเราชอบแต่ในอนาคตเรามาเป็นแฟนกันเราจะมานับวันนี้เป็นวันที่เจอกัน
อ่ะคุณคุณนับยังไงคุณนับยังไง
อะไรวันครบรอบมันไม่จำเป็นอะแค่จำวันเกิดก็พอละเพราะว่าเรื่องส่วนตัวเขาก็เยอะมากพอละไหนจะเรื่องงานนัดลูกค้านู่นนี่นั่นอีกสำหรับหนูคิดว่าเอาโอเคอาจจะจำวันเกิดเราหรือวันเกิดเขาสมมติว่าจะมีวันครบรอบเขาจำไม่ได้ก็โทรไปบอกเขาสิวันนี้วันอะไรเพราะว่าทุกอย่างเขาก็พร้อมอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นฐานะเรื่องการงานการเงินของเขาอยากได้อะไรก็บอกเขาสำหรับหนูอ่ะหนูคิดว่ามันไม่ใช่แบบเรื่องอะไรที่มันมารายละเอียดอะไรขนาดนั้นค่ะนะ คือถ้าเราแบบเหมือนเราเรารู้จักเขาว่าพอหนูว่ามันน่าจะไปกันได้อะไรอย่างเงี้ย
วันครบรอบของผมนะ สมัยที่มีแฟนนะคือวันเจอกันวันแรก
อืม
ก็คือวันไหนที่คุณรู้สึกประทับใจ วันนั้นแหละ
เจอกันวันแรกเลย
อืม
first time I we met เลยอ่ะเจอกันเพราะว่าผมเจอคุณวันนี้วันแรกแล้วถ้าสารสัมพันธ์แล้วนับวันนี้
อ่า
งั้นผมต้องจำวันนี้แม่นๆเลยนะครับ
จำวันนี้เลยคุณต้องจำวันนี้เลย
บอกไม่ได้ว่ะเพราะว่าเมื่อกี้เขาจะมีเขาจะบอกว่าวันที่คุณคุณบอกว่าเป็นแฟนกันนะอะไรเงี้ย
แต่วันนี้คุณนับได้เลยเพราะว่าวันนี้มันเป็นสถานการณ์ไม่ปกติามันก็จะเป็นเหมือนจดหมายเหตุในชีวิตคุณ
อ่ ไม่ว่า คุณจะได้เดทกับใครก็ตามแต่
ครับ
จดวันนี้ไว้ก่อน
ครับ
อนาคตเป็นอะไรกันไม่รู้จำวันนี้เลยนะ
แต่ถ้า black out ลบไปไม่ต้องจำ
โอเค แต่ไม่แบ็คเอาท์แล้วครับตอนนี้รอดมาทุกด่านแล้ว
อุ้ยเออจริง
คุณมียี่สิบคนในมือนะคุณช้าง
ตายแล้ว
ครับ
คุณต้องดับไฟสิบแปดคนเลยซึ่งผมกับพิธีกรหญิงสามารถไปได้ชุดหนึ่งเลยนะเนี่ย เพราะฉะนั้นไปเลยครับสิบแปดคนเพลินๆยาวๆเชิญครับ